กดผิดครั้งเดียว พังทั้งเกม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Gumanoi ครับ พบกัน PG เช่นเคยฮะคุณผู้ชมเจอกันกับคอนเทนต์ 1,500 นะครับจัดทุกเกมของ PG นะฮะไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยละกันนะฮะ 1,500 พี่ว่าไงวะ ไป ก็อยู่ที่เดิมนะฮะคุณผู้ชมครับรอบนี้หน้าไซต์ FAW 99 นะครับ เมื่อวานนี้แหละนะครับที่เราเล่นกันไปแล้วเราไปถึงอยู่ 4,000 ใช่ไหมแล้วผมก็สลบไปเลยนะครับแล้วเราก็กลับเจอกันใหม่นะครับ <laughs> ก็รอดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะ เมื่อวานนี้นะครับเราเปิดกันมาด้วย 1,750 นะฮะ ก็รอดูกันไปแล้วกันครับว่ามันจะเติบโตไปได้ขนาดไหนกันเชียว อย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ยังถือว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะ ยังแตกไม่หนักเท่าไหร่นะครับ อ่ะแต่เอาเป็นว่า 1,500 นี้มันกลับมาแล้ว ผมจะขอแบบจบแบบเร็วๆเลยนะคุณผู้ชมฮะบวกสัก500 1,100ก็ได้นะแล้วแต่เพราะว่า ผมจะจัดคอนเทนต์นี้สักประมาณ10เกมเนาะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ถึงครับ ทำไมต่อให้กูล่ะนะ แม่งเหมือนเมื่อวานเดะเลยคุณผู้ชมเมื่อวานจัด 1,500 แหละบวกมาส่วนต่าง76ครับรอบนี้ ส่วนต่าง92ฮะ เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับผมใส่ไม้ร้อยเลยครับ ผมจะเอาแบบรวดเร็วแล้วผมก็จะไปเลยนะ ครับผมเทอร์โบเลยแล้วกันนะครับ ใส่ร้อยเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อความรวดเร็ว ผมคิดว่าเกมไหนมันจะแตกไวๆครับพอเราจัด feature ไปแล้วเนาะ แล้วมัน แตกไม่เยอะเนี่ย ผมก็ใส่หนักสวนขึ้นมาเลยครับ พอคิดว่าเดี๋ยวยังไงแม่งก็ต้องมีอ่ะ ไม่ต้องมีหลุดมาแน่200ไปเลยเพื่อน ว้าว เอาละคุณผู้ชมผมกลับมา 4,500 แล้วจริงๆก็บวกแล้วเนี่ย มาอีก 1,800 โอเคคุณผู้ชมครับ เราก็ไม่ต้องยึกยักอะไรมากนะครับก็บวกขึ้นมา มีอยู่ประมาณ 2,000 แล้วนะครับตอนนี้ มีติดไปนมา 2,000 ครับผมคุณผู้ชมสรุปคือเกมนี้จัดไป 1,500 ก็ไม่ได้แตกดีอะไรหรอกคุณผู้ชม ก็ไว้พบกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับเกมถัดไปวันนี้ไปก่อนนะทุกคนโชคดีนะครับเกม Dress Malik นะฮะ ก็มีอยู่ด้วยกัน 6,000 ครับต่อจากรอบที่แล้วนะฮะที่เรา มีอยู่ 4 นะครับแล้วเราบวกมา 6 นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับคอนเทนต์ 1,500 ครับทุกเกมเลยก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็บอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ทำให้ผมหัวร้อนที่สุดละ มา 1,500 ใช่ไหมครับ ถ้าเราล็อกหมด โอ้โห 8,000 ไม่ไหวอ่ะ ถ้างั้นก็ เอาแบบนี้ครับเดี๋ยวเราล็อกเอาเนาะ ล็อกเอาประมาณ2ก็จะเท่ากับไม้ร้อย จริงๆก็คือไม้10นั่นแหละเนี่ยเห็นไหม โอเคทุกคน พร้อมแล้วก็ ลุยเลยแล้วกันเนาะไปอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะจัด feature นั่นแหละ ผมจะรอให้มี scatter ก่อนนะครับ สัก1ตัวหลุดมานะฮะ ให้มีสักตัวหลุดมาก่อนละกันนะครับ หวังว่ามันคงจะง่ายอ่ะโอเคทุกคนนะมันมาในช่องที่2นะครับผมก็จะล็อก2ช่องนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมจะกดประมาณ4ทีนะครับถ้าไม่เข้าผมจะเปิดทั้งหมดเลยนะ1ครั้งครับผม เรียบร้อย ไม่รอช้าครับผมจัดไปที่8หมุนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆ เราเปิดกันมานะครับจาก 1,750 นะครับ ก็ดูกันซิว่าเราจะเล่นกี่เกมไปได้ไกลแค่ไหน ผมว่าน่าจะวายไม่เยอะนะ น่าจะไม่แตกหรอกคุณผู้ชมดูจากอาการแล้วนะครับ <laughs> วายมันน้อยเกินไปไงคือเกมนี้อย่างน้อยๆครับถ้าจะแตกหนักๆเลยก็ต้องมีวายอย่างน้อย5ตัวนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่นะมันชอบมาเหมือนไม้สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย อือหือ ยังได้บวกอีก3หมุนครับผมคุณผู้ชมน่าจะได้ลุ้นอยู่นะ โอ้โห อะไรวะนั่น โอ้โห ก็ไม่ใช่ว่าคูณน้อยนะ อ่าฮะ มาแตกในดอกสุดท้ายจริงๆเลยครับผมคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็บวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมาเป็น7,500แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องจัดแล้วล่ะคุณผู้ชมครับถือว่าพอละสำหรับเกมนี้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับในเกมถัดไปเลยละกันนะครับคุณผู้ชม ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยละกัน เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับพบกัน PG เช่นเคยเลยครับผมคุณผู้ชมครับกับคอนเทนต์หาเกมสัก10เกมนะครับ เกมละ 1,500 นะคุณผู้ชมจัดฟีเจอร์อย่างเดียว ก็ต้องบอกได้เลยนะฮะว่าเรามากันนะครับ 1,750 นะครับช่วงแรกอันนี้เราขึ้นมาถึง 7,500 แล้วนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจัดฟีเจอร์กันเลยละกันนะครับผมคุณผู้ชมฮะ แค่เจอแบบนี้ใครจะไม่หัวร้อนมาเกมเนี้ยไป มาดูกันครับเพื่อนๆ ใส่ทุกเกมคุณผู้ชมฮะ ดูซิว่า มันจะมีเกมไหนที่มันแตกดีสุดๆนะคุณผู้ชม อยากเห็นเหลือเกินนะฮะ ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าใน PG เนี่ยเกมไหนว่าจัด 1,500 แล้วแตกหนักๆเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่มันจะไม่หนักเลยนะคุณผู้ชมที่ผมผ่านมา 3-4 เกมเนี่ยมันจะแตกแบบนิดเดียวจริงๆ มันจะไปได้หนักตอนเราแบบใส่นอกอะคุณผู้ชมฮะไม้ร้อยอะไรเงี้ย โอ้ย ดอกนี้มีลุ้นหรือเปล่า โอ้โห คือแบบว่า ตัวดีๆตัวดีๆแม่งเต็มเลยอะคือไม่ให้เลยอะ เอาหัวใจมาก่อนนั่น มันมาจริงๆนะเว้ยแต่มันไม่ถูกช่องเว้ยคุณผู้ชม ถ้าอาการเป็นอย่างนี้นะเว้ยคุณผู้ชมผมว่าข้างนอกนะวายเต็มเลยเนี่ยวายออกเยอะแน่นอนอะ ดูดิข้างในคือวายไม่มีคอมโบไม่ได้อย่างงี้โอ้ รู้เรื่องครับถ้าออกไปข้างนอกเนี่ย ข้างนอกวายน่าจะเยอะคุณผู้ชม โอเค สำหรับเกมนี้นะครับแจ็คนี่เราจัดไป 1,500 นะครับกลับมาแค่400คือหายไปโคตรเยอะคุณผู้ชม ก็ถ้าเฟลแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ ไม่อยากให้ซ้ำหรอกนะถ้าเกิดว่าเราอัดไม้สูงก็อาจจะไม่ไหวก็ได้นะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมกดไปก่อนแล้วกันนะ กดไปสักนิดนึงนะครับ เนี่ยแล้วเราก็เดี๋ยวมาจัดฟีเจอร์กันใหม่ ซ้ำอีกทีนะครับ แม่งเป็นเกมที่ผมจัด2รอบเลยเนี่ย เกมอื่นผมจัดรอบเดียวเองเพราะว่า มันไม่ได้แพ้ฟีเจอร์เว้ยคุณผู้ชม แต่เกมนี้แม่งแพ้ว่ะ สงสัยคอนเทนต์เรา10เกมจะไม่ถึงซะมั้ง บอกแพ้แจ็คครับ ไอ้คันธนูอะว่าไงถ้ามันมานี่คือมัน <laughs> มันเกือบมาอยู่แล้ว รอดูกันไปครับผมคุณผู้ชม ก็อย่างน้อยๆครับรอบนี้เนาะถ้ามันชนะฟีเจอร์ได้ครับผมว่าผมใส่200ก็น่าจะไหวครับ ยังไงก็ได้คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปแตะหมื่นได้นะ ก็ พอกันก่อนครับเดี๋ยวเราเริ่มกัน 1,500 ใหม่ อุ้ยไหวออกด้วย แล้วมีแต่ตัวยากๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมมันจะได้หรอวะ โอ้โห คือถ้าออกยักษ์มานะครับนี่แตกเลยนะ จริงๆอะ ยักษ์มารอเพียบเลยนะเพื่อน <laughs> ไม่มีซะงั้นนะครับ โอเครอบนี้ก็ชนะฟีเจอร์ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะ ประมาณ52เองคุณผู้ชม แม่งเป็นเหมือนกันทุกเกมเลยเนาะ เกมแรกๆเราก็ จัด feature 1,500ใช่ไหมมันกลับมาประมาณ 1,500 กับ 70 นิดๆอะเนาะ อ๋อ อันนี้มีส่วนต่างอยู่150ได้ แจ๋ว ดอกนี้ก็มีแตกหน่อยละ ถ้าเป็นแบบนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะ ผมใส่200เลยดีกว่า อุ้ย นานๆทีจะไหลดีสักขนาดนี้ เรียบร้อยมึงแตกไป 2,500 อุ้ย 9,000 แล้วคุณผู้ชม ว้าว ไม่ต้องต่อแล้วคุณผู้ชมฮะ เปลี่ยนเกมเลยดีกว่าครับผมคุณผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กับเราด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่เกมถัดไปดีกว่าผมว่า คือเกมนี้มันบวกมา 4,000 แล้วแม่งพอดีกว่าวะ โอ้โหนี่ก็ขึ้นช้าเหลือเกิน มาดีกว่าคุณผู้ชมครับพบกันนะฮะ PG เช่นเคยเลยคุณผู้ชมรอบนี้อยู่ด้วยกันกับหน้าไซต์ FAW99 นะฮะคุณผู้ชมก็เป็นเกมที่4นะคุณผู้ชมผมจะ end เกมนะครับสำหรับเกมยากุซ่านะฮะ ก็จัดไปเลยแล้วกันครับผมคุณผู้ชม ไม่หัวร้อนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเกมนี้ไป 7,500 ไปดูกันคุณผู้ชม คือถ้ามันแตกสุดๆก็ประมาณ 40,000 อ่ะ 7,500 นะผมเคยเจอมานะคุณผู้ชมเต็มที่ของผมละ คือแบบไม้ร้อยนี่ 7,500 เอ้ย 45,000 แหม 7,500 อะไร 7,500 นั่นคือตอนเราจัด feature เว้ย รอดูกันเพื่อนๆ โอ้โหอย่างนี้ต้องแตกแล้วล่ะ ไม่น่าพลาดเพื่อนๆถ้าอย่างเงี้ย คือถ้าเรียงดีอย่างเงี้ยครับยังไงก็แตก ซ้อนไปดิ ซ้อนไปดิ มึงมาเพื่ออะไรกูถามจริง ที่มันมาขนาดนั้นแล้วอะคุณผู้ชมอะ แทนที่มันจะซ้อนให้เรานะเว้ยคือถ้ามันซ้อนให้เราคุณผู้ชมคูณเราจะโคตรเยอะเว้ย โอ้ จาก 1,750 อะคุณผู้ชม ตอนนี้มา 10,000 อะ <laughs> ได้หลายเกมอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมกว่าจะมาถึง สะใจครับดอกนี้ เฮีย ยังเอาอะครับคุณผู้ชม สะใจจัดอะบอกเลย ถ้าท็อปสุดๆอะคุณผู้ชมมันต้องถึงประมาณ 40,000 เว้ยนี่มันแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ย เชโด เชโดอย่างเอาคุณผู้ชม นี่มันต้องแบบนี้ จบคุณผู้ชมฮะ End game 40,000 สะใจจัดจัด จบ 40,000 ถ้วนครับผมคุณผู้ชมทั้งนั้น สวยจัดบอกเลย คือแบบ EP นี้ยาวๆคุณผู้ชม ไปละคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะฮะ ไปแล้วครับผมคุณผู้ชมโชคดีนะครับ